วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเล่นบอลถ้วย งานนี้มีโอกาสเก็บ 3 คะแนนเต็มได้เพราะว่าเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้ใหญ่ยาวอะไรมากนัก ต่อด้วยไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์แม้ว่าจะเจอกับทีมที่ชื่อชั้นราคาภาษีก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร แต่พวกเขากำลังมั่นใจจากการตบเรือใบได้ในบ้านมา นัดนี้กำลังใจน่าจะกำลังฟูฟ่อง รวมไปถึงเชลซี ผลงานในลีกอย่างดีอย่างแจ่ม ออกไปเจอขนมกรุบคืนนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด แถมต่ออีก 2 คู่ในยูโรปาลีกและก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ แต่ก่อนจะไปดูวิเคราะห์คู่ของคลิปนี้ มาสรุปคู่ของวันก่อนที่เราไปจ่ายตลาดกันมาหน่อยนะฮะ โดยเราลงทุนซื้อเรอัลมาดริด จูเวนตุส เบนฟิก้า SK สตรอมกราส และก็ทางฝั่งของลิวเอาไว้นะครับและผลประกอบการที่ได้มามีดังนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครรวยใครเจ็บจากตลาดที่ผ่านมาก็มาพูดคุยและเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้เลย ส่วนในคลิปนี้เราจะมาลุยตลาดใหม่ไปพร้อมๆกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับโบโดกลิมฮะในฟุตบอลรายการยูฟ่ายูโรปาลีกคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3นะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะสองทีมนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันดับห่างกันไม่ไกลเลยนะครับแต้มชิดกันพอสมควรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 15 ของตารางนะครับแข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใคร ยิง 7 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มีอยู่ 6 คะแนนครับ ในขณะที่โบโดกลิมอยู่อันดับที่ 12 ห่างกันแค่ 2-3 อันดับเท่านั้นเองครับ 2 ทีมนี้ แข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 6 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มีอยู่ 7 คะแนนครับ มีคะแนนมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ 1 แต้มเท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาเจอกันถูกที่ถูกเวลาละฮะ แย่งแต้มตัดคะแนนกันโดยตรงเลยสำหรับ 2 ทีมนี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูอยู่ในแกนดีทรงบวกครับ ชนะไปได้ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครติดต่อกันมา 5 เกมติดแล้ว ยิง 12 เสีย 4 นัดล่าสุดเสมอกับอิปสวิชทาวน์1-1 เป็นเกมแรกของอโมริมด้วยนะครับ จบลงด้วยการเสมอแบบน่าเสียดายฮะในเกมนัดล่าสุดของพวกเขา แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าปรับเปลี่ยนแผนยกขบวนเลยนะครับ แม้ว่าน่าเสียดายแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับเกมรุกโหดอยู่นะ 12 ประตูจาก 5 นัดเนี่ยนะครับ ยิงประตูผลิตสกอร์ได้ประกอบเป็นกรรมแบบนี้ก็ฝากผีฝากไข้ได้ชัดเจนนะครับ ในขณะที่เกมรับเสียไป 4 ประตูจาก 5 นัด อยู่ในโควต้าที่เราไหวรับได้ชัดเจนครับ ผลงานดีฮะ เห็นผลงานในภาพรวมแบบนี้ก็ใจชื้นหน่อยนะ ผลงานอยู่ในแกนดีทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนโบโดกลิมฟอร์มไม่ดีฮะอยู่ในแกนลบทรงแย่ครับ 5 นัดหลังชนะไปได้ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ ยิง 10 เสีย 10 ล่าสุดเอาชนะมา 2-0 นะถือว่าหาจุดเปลี่ยนมาสู่ทีมได้ละนะครับก็ต้องรักษาความต่อเนื่องมาในเกมนี้ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเกมรุกดีครับ 10 ประตูจาก 5 นัดยิงประตูผลิตสกอร์ได้ประกอบเป็นกรรมแบบนี้ก็ฝากผีฝากไข้ได้นะฮะในขณะที่เกมรับย่ำแย่ครับเสียไป 10 ประตูจาก 5 นัดเยอะเกินโควต้าไปเยอะเลยต้องปรับทับปรับจูนในส่วนของเกมรับให้เหนียวแน่นหนาหนึบมากกว่านี้อีกเยอะครับถึงจะน่าพอใจถึงจะน่าไว้วางใจนะฮะผลงานเกมรับมีปัญหาครับส่วน Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองทีมได้โคจรมาปะกันครับแรงกดดันในเกมนัดนี้เชื่อว่าจะใกล้เคียงกันครับอันดับมันห่างกันไม่ไกลนะแต้มก็อยู่ใกล้กันสักขนาดนี้นะครับเชื่อว่ามีไม่หนีกันฮะส่วนความยากในเกมนัดนี้เชื่อว่าจะเป็นงานยากของโบโดกลิมมากกว่าครับคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ฮะแมนยูน่าจะเปิดเกมรุกบุกใส่ครับสรุปข้อมูลในส่วนนี้แรงกดดันน่าจะมีพอๆกันส่วนความยากในเกมนัดนี้เชื่อว่าโบโดกลิมน่าจะเจองานยากมากกว่าเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมมีปัญหาให้เห็นด้วยกันทั้งคู่เลยนะโดยที่แมนยูเนี่ยโยโรยังลงไม่ได้นะครับแล้วก็ลิซโดมาติเนสก็ต้องรอเช็คอาการความฟิตอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถฟิตไหวหายทันลงช่วยทีมได้ไหมในเกมนัดนี้ยกให้เจ้าเหม่อกันไปครับจำนวนมันห่างขาดจากกันไม่ไกลมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนในการจัดทัพจัดทีมนะครับมีปัญหาให้แก้ไขพอๆกันก็ยกให้เจ้าเหม่อกันครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมต่อนะครับกดราคามาที่ลูกครึ่งควบ2ทีมต่อชนะ1ลูกยังเสียเต็มเลยนะครับชนะขาด2ลูกยังได้แค่ครึ่งหนึ่งต้องขาดถึง3ลูกครับถึงจะได้กินเต็มสำหรับใครที่ได้ทีมต่อไว้นะฮะก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าไว้วางใจได้มากกว่าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจัดทีมต่ออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับมองว่ามีโอกาสชนะขาดได้ฮะส่วนราคาสูงต่ำ3ลูกควบ3ลูกครึ่งยิงรวมกัน3ลูกเล่นสูงเสียครึ่งนะครับ3ประตูสำหรับคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสมาไหวฮะแต่ไม่น่าจะทะลุเกินไปกว่านั้นนะครับให้มาราคานี้ดึงไปต่ำดีกว่าครับคิดว่ายิงรวมกันไม่น่าเกิน3ประตูครับจัดราคาต่ำไปฮะ แบกบอลเข้าบ้านมองว่า2ทีมนี้ฟอร์มแตกต่างกันแต่ก็ห่างกันไม่ไกลนะครับพอได้ลุ้นได้เสียวครับอันดับมันชิดกันขนาดนี้นะรวมไปถึงแต้มในรายการนี้ห่างกันแค่แต้มเดียวอีกนะครับก็เชื่อว่าน่าจะสู้กันได้แบบสนุกครับขอฟันธงคู่นี้นะฮะจบลงด้วยการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็เลยมองว่าทีมต่ออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าสนใจมากกว่าครับนัดนี้มีโอกาสชนะขาดฮะเล่นในบ้านของตัวเองด้วยก็จัดทีมต่อเน้นทีมต่อไปครับ คู่ต่อมาเป็นฟุตบอลรายการเดียวกันนี่แหละนะครับยูโรปาลีกฮะท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับทางฝั่งของโรม่าคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3นะครับที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับบ้านของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับผลงานในตารางคะแนนของ2ทีมนี้เรียกได้ว่าแตกต่างห่างกันชัดเจนอยู่นะครับแต่ก็แต้มนี่หนีกันไม่ไกลนะห่างกันแค่อันดับนะครับสเปอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่7ฮะแข่ง4ชนะ3ไม่เสมอใครแพ้มา1ยิง8เสีย4ผลต่างประตูได้เสียบวก4มีอยู่9คะแนนในขณะที่โรม่าอยู่อันดับที่20ครับแข่ง4ชนะ1เสมอ2แพ้1ยิง3เสีย3ผลต่างประตูได้เสียเป็น0มีอยู่5คะแนน2ทีมนี้แต้มห่างกันแค่4แต้มเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าแต้มขาดจากกันยังไม่ไกลนะยังพอได้ลุ้นได้เสียวด้วยกันทั้งคู่นี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าอันดับในตารางคะแนนมันห่างกันเท่านั้นเองนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ในแกนดีทรงบวกครับทิศทางในภาพมวลรวมแต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ซะทีเดียวนะชนะมา3ไม่เสมอใครและแพ้ไป2นะครับยิง13เสีย7ฮะล่าสุดนี่งานหล่อเลยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านของเรือใบมาได้นะครับ4-0เลยนะฮะเรียกได้ว่าผลงานยอดเยี่ยมมากครับเกมรุกใช้ได้ครับ13ประตูจาก5นัดยิงประตูผลิตสกอร์ได้ไปก่อเป็นกรรมแบบนี้ก็ฝากผีฝากไข้ได้ชัดเจนนะฮะในขณะที่เกมรับเสียไป7ประตูจาก5นัดเยอะเกินโควต้าเกินไปนะครับต้องปรับทัพปรับจูนในส่วนของเกมรับให้เสียประตูน้อยกว่านี้อีกเยอะครับถึงจะน่าไว้วางใจนะฮะผลงานเกมรับไม่ดีครับดูแล้วทรงมีปัญหาฮะ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของโรม่าอยู่ในแกนลบทรงแย่ครับผลงานไม่ดีครับชนะ1เสมอ1แพ้3ยิง6เสีย8นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้นาโปลีมา1-0นะครับแพ้ติดต่อกันมา2เกมติดละต้องหาจุดเปลี่ยนมาสู่ทีมให้ได้นะครับผลงานในภาพรวมดูแล้วน่ากังวลฮะเกมรุกยิงประตูได้น้อยนะได้แค่6ประตูจาก5นัดต้องยิงประตูให้ได้เยอะกว่านี้ครับถึงจะน่าพอใจในขณะที่เกมรับก็เสียประตูเยอะเกินไปอีก8ประตูจาก5นัดนะครับถือว่าเป็นปัญหาฮะต้องปรับทัพปรับจูนทั้งเกมรับเกมรุกเลยนะสำหรับฟอร์มในช่วงนี้ของโรม่านะครับผลงานไม่ดีฮะ ส่วน Head to Head ที่ 2 ทีมนี้เคยเจอกันมาปะกันมาหลังสุด 3 นัดนะครับ เป็นทางฝั่งของโรม่าทำได้ดีกว่าหน่อยนึงนะ แต่ก็ไม่ใช่บอลของที่แพ้ทางกันนะครับ สเปอร์นี่พอสู้ได้ฮะ3นัดหลังสุดเจอกันโรม่าชนะไป 2 สเปอร์ชนะ 1 คู่นี้ไม่เคยลงเอยด้วยการเสมอกันนะครับ แต่ว่าย้อนไปในปี 2022 ครับ เกมสุดท้ายที่คู่นี้ได้เจอกันนะฮะ โรม่าเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์1-0 ถือว่าฝากแผลสดไว้ได้ก่อนนะครับในเกมสุดท้ายที่เจอกัน นัดนี้ต้องมาดูแล้วฮะว่าสเปอร์จะสามารถแก้แค้นทวงคืนได้หรือเปล่าแรงกดดันมองว่าใกล้เคียงกันครับ รวมไปถึงความยากในเกมนัดนี้ด้วยนะฮะ น่าจะสู้กันได้แบบคู่คี่สูสีครับ ไม่น่าจะเป็นงานง่ายของใครฮะ สรุปข้อมูลในส่วนนี้ทั้งแรงกดดันแล้วก็ความยากในเกมนัดนี้ ยกให้เจ้าๆเหมือๆกันไปทั้ง 2 ทีมครับ สภาพความพร้อมของทีม สเปอร์มีปัญหามากกว่าชัดเจนครับ นักเตะขาดเพียบเลยนะ มีทั้งบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนด้วยนะครับ ยกให้เป็นข้อได้เปรียบของ AS โรม่าไปครับในส่วนนี้ การจัดทัพจากทีมมีปัญหาน้อยกว่าสเปอร์ฮะ สภาพทีมค่อนข้างจะดูดีกว่าสเปอร์อยู่ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นทีมต่อนะ กดราคามาที่ครึ่งครบลูก ทีมต่อชนะ 1 ลูกใครเล่นต่อไว้ก็จะได้ครึ่งนะครับ ให้ราคามาไม่น่ากลัวขนาดนี้ก็มองว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีโอกาสละฮะ เล่นในบ้านของตัวเองแม้ว่าสภาพความพร้อมของทีมจะแย่กว่าแต่ว่าเกมนัดล่าสุด น่าจะเพิ่มกำลังแรงใจให้พวกเขาได้เยอะอยู่ เพราะฉะนั้นมองว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าสนใจครับจัดทีมต่อไปฮะสำหรับคู่นี้ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ 3 ลูกยิงรวมกัน 3 ลูกเจ้าจ่ายทุนคืนแยกย้ายไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมันนะฮะ3ประตูสำหรับคู่นี้ผมมองว่ามาไหวนะ แต่ไม่คิดว่าเกินเลยไปกว่านั้นนะครับก็ดันลงมาที่ราคาต่ำละกันฮะมองว่ายิงรวมกันไม่น่าจะเกิน 3 ประตูครับจัดราคาต่ำเน้นราคาต่ำไปครับ แบกบอลเข้าบ้านมองว่า 2 ทีมนี้ฟอร์มค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะไก่ได้ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ค่าพลัง buff ในการเล่นในบ้านในถิ่นของตัวเองเป็นเจ้าภาพนะครับให้เป็นข้อได้เปรียบในส่วนนั้นไป เพราะฉะนั้นในคู่นี้ขออนุญาตฟันธงแล้วกันครับท็อตแนมฮอตสเปอร์สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็เลยขอพาเพื่อนๆมาเน้นที่ทีมต่ออย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคิดว่าในเกมนัดนี้เล่นในบ้านยังไงก็ไม่แพ้ครับคิดว่าเอาชนะได้ฮะเพราะฉะนั้นมาลุ้นให้ชนะขาดชนะห่างเท่านั้นเองนะครับก็จัดทีมต่อไปแล้วกันครับสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมาเปลี่ยนมาดูฟุตบอลรายการ Conference League กันบ้างนะครับ FC ไฮเดนไฮม์ครับจะต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 45 ครับที่บ้านของไฮเดนไฮม์ฮะ ผลงานในตารางคะแนนของ 2 ทีมนี้ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับแต้มก็เท่ากันเป๊ะเลยเชลซีตอนนี้นำอยู่อันดับที่ 1 ครับแข่ง 3 ชนะ 3 รวดเลยนะไม่มีเสมอไม่มีแพ้นะครับยิง 16 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียบวก 13 มีอยู่ 9 คะแนนครับในขณะที่ไฮเดนไฮม์อยู่อันดับที่ 6 ฮะแข่ง 3 ชนะ 3 ไม่เสมอใครไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันยิง 5 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 4 มีอยู่ 9 คะแนนแต้มเท่ากันกับเชลซีครับแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเชลซีดูดีกว่าเท่านั้นเองนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดไฮเดนไฮม์ไม่ดีฮะอยู่ในแกนลบทรงแย่เลยชนะได้แค่ครั้งเดียวที่เหลือแพ้หมดเลย 4 ครั้งนะครับยิง 6 เสีย 11 ครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา 5-2 เลยนะครับเรียกได้ว่ากลับบ้านแบบไม่มีแต้มไม่มีคะแนนแล้วครับแพ้ติดต่อกันมา 2 เกมติดแล้วต้องพยายามหาจุดเปลี่ยนมาสู่ทีมให้ได้โดยเร็วครับปล่อยไว้แบบนี้น่าเป็นห่วงเกมรุกยิงประตูได้น้อยนะครับแค่ 6 ประตูจาก 5 นัดต้องยิงให้ได้เยอะกว่านี้อีกเยอะเลยครับถึงจะน่าพอใจในขณะที่เกมรับก็เสียประตูเยอะจนเกินไปนะ11 ลูกจาก 5 นัดนะครับเยอะเกินโควต้าไปเยอะเลยต้องปรับทัพปรับจูนในส่วนของเกมรับด้วยครับในขณะที่เกมรุกก็ไว้วางใจไม่ได้ฮะ ส่วนทางฝั่งของเชลซีฟอร์มก็ไม่ได้อยู่ในแกนดีทรงบวกอะไรนะครับผลงานยังน่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวลซะด้วยซ้ำไป5นัดหลังชนะไปได้2เสมอ2แพ้1ยิง12เสีย5นัดล่าสุดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้จบลงด้วยสกอร์2-1นะครับเก็บ3คะแนนกลับบ้านได้ในเกมนัดล่าสุดเกมรุกโหดนะครับ12ประตูจาก5นัดยิงประตูผลิตสกอร์ได้ไปก่อเป็นกำขนาดนี้ก็ฝากผีฝากไข้ได้ชัดเจนนะครับในขณะที่เกมรับก็เสียไป5ประตูจาก5นัดไม่ได้แย่นะแต่ยังไม่น่าไว้วางใจเท่านั้นเองเพราะว่าแตะเส้นโควต้าจนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าเสียประตูน้อยกว่านี้อีกนิดนึงก็จะเป็นอะไรที่น่าไว้วางใจได้มากกว่านี้อีกเยอะนะครับแต่ว่าภาพมวลรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับทั้งเกมรับเกมรุกเลยฮะสำหรับในส่วนของเชลซีครับ Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ฮะแรงกดดันในเกมนัดนี้ชื่อว่าไฮเดนไฮม์มีมากกว่าครับเพราะว่าผลงานในช่วงนี้มันไม่ดีเอาซะเลยนะฮะแม้ว่าเล่นในบ้านของตัวเองก็ตามครับในขณะที่เชลซีฟอร์มกำลังมาเลยเพราะฉะนั้นแรงกดดันเจ้าบ้านน่าจะมีเยอะมากกว่าอยู่หน่อยส่วนความยากในเกมนัดนี้ก็เชื่อว่าเจองานยากพอๆกันนะครับไม่น่าจะมีใครเจองานง่ายฮะสรุปข้อมูลในส่วนนี้แรงกดดันไฮเดนไฮม์มีมากกว่านิดหน่อยครับส่วนความยากในเกมนัดนี้ยกให้เจ้าเหม่อๆกันไปทั้ง2ทีมครับ สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมมีนักเตะบาดเจ็บให้เห็นด้วยกันทั้งคู่เลยจำนวนห่างกันไม่ไกลนะครับในส่วนนี้ก็ยกให้เหม่อๆกันไปก็ยังได้ฮะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนการจัดทัพจัดทีมมีปัญหาพอๆกันด้วยกันทั้งคู่เลยครับสภาพความพร้อมของทีมอยู่ในแกนกลางข้อลบเหมือนกันนะครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เชลซีเป็นทีมต่อครับกดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะฮะทีมต่อชนะ1ลูกยังเสียครึ่งเลยนะต้องชนะขาด2ลูกถึงจะได้กินเต็มนะครับเชื่อมั่นในเกมรุกของเชลซีมากกว่าครับให้มาราคานี้ก็จัดทีมต่อไปก็ไม่ได้เกลียดครับคิดว่าเอาชนะได้ครับเน้นไปที่ทีมต่อฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดไปที่3ลูกถ้วนยิงรวมกัน3ลูกเจ้าจ่ายทุนคืนแยกย้ายไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมันนะครับ2ทีมนี้ผมว่ายิงรวมกันน่าจะเกิน3ประตูนะเพราะฉะนั้นดันไปที่ราคาสูงแล้วกันครับมองว่าไม่น่าจะต่ำกว่า3ลูกครับจัดราคาสูงไปนี่แหละครับ แบกบอลเข้าบ้านมองว่า2ทีมนี้ฟอร์มไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับห่างกันไม่ไกลฮะอยู่ในแกนลบทรงแย่พอๆกันแต่ว่าทางฝั่งของเชลซีเนี่ยฟอร์มในลีกกำลังดีเลยนะความมั่นใจกำลังมาเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเชลซีน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับขอฟันธงคู่นี้ฮะจบลงด้วยการที่เชลซีเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1จัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็เลยขอพาเพื่อนๆมาเน้นที่ราคาสูงดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ยิงรวมกันไม่น่าจะต่ำกว่า3ประตูครับเพราะฉะนั้นเน้นไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัย safe zone มากที่สุดฮะจัดไปที่ราคาสูงครับ คู่ต่อมาย้ายกลับมาที่ฟุตบอลรายการยูโรปาลีกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรอัลโซเซียดาดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3ครับที่บ้านของเรอัลโซเซียดาดนะครับผลงานในตารางคะแนนของ2ทีมนี้แตกต่างห่างกันชัดเจนเลยครับแต้มมีระยะห่างกันพอสมควรเลยเรอัลโซเซียดาดตอนนี้อยู่อันดับที่ 25 นะครับแข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 5 เสีย 6 ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 1 มีอยู่ 4 คะแนนครับในขณะที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอยู่อันดับที่ 2 นะครับแข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยฮะยิง 13 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 12 มีอยู่ 10 คะแนน 2 ทีมนี้แต้มห่างกันอยู่ 6 แต้มครับก็เรียกได้ว่ามีระยะอยู่พอสมควรเลยนะครับเว้นช่องว่างระหว่าง 2 ทีมนี้อยู่อย่างชัดเจนนะฮะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเรอัลโซเซียดาดอยู่ในแกนดีทรงบวกครับแต่ว่าก็ไม่ 100% ฮะชนะไปได้ 3 ไม่เสมอใครได้แพ้ไป 2 ยิง 9 เสีย 3 นัดล่าสุด บุกไปแพ้มา0-1นะครับกลับบ้านแบบชอกช้ำฮะไม่มีแต้มไม่มีคะแนน แต่เกมรุกก็ยังอยู่ในแกนที่ดีทรงดีนะ 9 ประตูจาก 5 นัดไม่ได้แย่นะครับถือว่าพอที่จะฝากผีฝากไข้ได้อยู่พอสมควรเหมือนกันครับเกมรุกถือว่าใช้ได้ฮะในขณะที่เกมรับอันนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเสียไป 3 ประตูจาก 5 นัดนะครับอยู่ในแกนที่รับไหวรับได้ชัดเจนครับผลงานเกมรุกยอดเยี่ยมฮะดูแล้วน่าไว้วางใจฝากผีฝากไข้ได้ชัดเจนส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ อาแจกซ์ ผลงานดีสุดๆไปเลยนะครับอยู่ในแกนดีทรงบวกฮะ 5 นัดหลังชนะไปได้ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครติดต่อกันมา 5 เกมติดละยิง 14 เสีย 4 นัดล่าสุดเล่นในบ้านชนะมา 2-0 ครับเรียกได้ว่าผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องฮะเกมรุกโหดครับ 14 ประตูจาก 5 นัดยิงประตูผลิตสกอร์ได้ไปกอบเป็นกำครับนัดหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า 2 ประตูเลยนะสำหรับ อาแจกซ์ นะครับในขณะที่เกมรับเสียไป 4 ประตูจาก 5 นัดก็อยู่ในแกนที่รับไหวรับได้ชัดเจนนะครับผลงานดูดีไม่แพ้กันเลยฮะยอดเยี่ยมทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกเลยครับสำหรับฟอร์มในช่วงนี้ของ อาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัม Head to Head 2 ทีมนี้เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวครับ อาแจกซ์ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับในปี 2014 ย้อนไปไกลเลยก็ถือว่าฝากแผลไว้ได้นะครับนัดนี้เรอัลโซเซียดาดเล่นในบ้านของตัวเองครับต้องมาดูว่าจะแก้แค้นได้หรือเปล่าแรงกดดันในเกมนัดนี้เชื่อว่าเรอัลโซเซียดาดมีมากกว่าครับแม้ว่าเป็นเจ้าบ้านก็ตามฮะแต่ว่าฟอร์มในช่วงนี้ไม่น่าไว้วางใจเท่ากับทางฝั่งของอาแจกซ์นะครับส่วนความยากในเกมนัดนี้เชื่อว่าเจองานยากพอๆกันครับไม่มีใครเจองานง่ายในเกมนัดนี้ฮะสรุปข้อมูลในส่วนนี้แรงกดดันเรอัลโซเซียดาดน่าจะมีมากกว่าอยู่หน่อยครับส่วนความยากในเกมนัดนี้ยกให้เจ้าเหมือนกันไปทั้ง2ทีมครับสภาพความพร้อมของ2ทีมนี้มีนักเตะบาดเจ็บให้เห็นด้วยกันทั้งคู่เลยใกล้เคียงกันถือว่าเจ้าเหมือนกันไปก็ยังได้ครับในส่วนนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนครับสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมห่างกันไม่ไกลเลยนะครับการจัดทัพจัดทีมมีปัญหาพอๆใกล้เคียงกันด้วยกันทั้งคู่ฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เรอัลโซเซียดาดเป็นทีมต่อนะครับกดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับทีมต่อชนะ1ลูกจะได้ครึ่งนะครับให้มาราคานี้มองไปที่อาแจกซ์มากกว่าครับคิดว่าทีมรองทีมเยือนน่าจะมีแต้มมีคะแนนกลับบ้านไปในเกมนัดนี้ครับเพราะฉะนั้นเน้นไปที่ทีมรองอย่างอาแจกซ์ครับดูแล้วน่าปลอดภัยมากกว่าฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งกับ3ยิงรวมกัน3ลูกเล่นสูงจะได้ครึ่งนะครับเกมรุกทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่เกมรับก็ไม่ได้แย่ด้วยกันทั้ง2ทีมเพราะฉะนั้นคิดว่า3ประตูไม่น่ามาไหวครับให้มาราคานี้ดันไปที่ราคาต่ำละกันครับคิดว่ายิงรวมกันไม่น่าเกิน2ประตูครับแบกบอลเข้าบ้านมองว่า2ทีมนี้ฟอร์มอยู่ในแกนดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ผลงานในรายการนี้อาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมดูหล่อกว่าชัดเจนเพราะฉะนั้นขออนุญาตฟันธงคู่นี้ครับจบลงด้วยการที่อาแจกซ์บุกมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0ฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็เลยขอพาเพื่อนๆเน้นไปที่ทีมรองอย่างอาแจกซ์นี่แหละครับคิดว่ายังไงในเกมนัดนี้ก็มีแต้มมีคะแนนกลับบ้านไปแน่นอนครับไม่ชนะก็เสมอแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจัดทีมรองไปมีพื้นที่ได้ลุ้นได้เชียร์มากกว่าครับเน้นทีมรองครับ ปิดงบจบคลิปกันด้วยคู่สุดท้ายนี้นะครับมาดูฟุตบอลรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC แอสตาน่าครับเจอกับทางฝั่งของวิตอเรียกิมาไรส์คู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา 22:30 น.นะครับที่บ้านของแอสตาน่าครับผลงานในตารางคะแนนของ 2 ทีมนี้มีระยะห่างจากกันชัดเจนเลยนะครับแอสตาน่าอยู่อันดับที่ 25 ครับแข่ง 3 ชนะ 1 ไม่เสมอใครแพ้ 2 ยิง 1 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 2 มีอยู่ 3 คะแนนครับในขณะที่วิตอเรียกิมาไรส์อยู่อันดับที่ 5 ครับแข่ง 3 ชนะรวดทั้ง 3 เกมเลยยิง 7 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียบวก 4 มีอยู่ 9 คะแนนครับ 2 ทีมนี้ห่างกันอยู่ 6 แต้มนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแอสตาน่าอยู่ในแกนดีทรงบวกครับชนะ 3 ไม่เสมอใครแพ้ไป 2 ยิง 10 เสีย 4 นัดล่าสุดถล่มมา 5 ประตูต่อ 0 เลยได้ว่ายิงประตูผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำเลยนะในเกมนัดล่าสุดเกมรุกก็เลยทำผลงานได้ดีเลยนะครับ10 ประตูจาก 5 นัดฮะฟอร์มเกมรุกดูแล้วก็เลยน่าไว้วางใจได้นะครับในขณะที่เกมรับอยู่ในแกนที่รับไหวรับได้ชัดเจนครับเสียไปเพียงแค่ 4 ประตูจาก 5 นัดนะครับผลงานดีฮะ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของกิมาไรส์ผลงานอยู่ในแกนดีทรงบวกพอๆกันเลยใกล้เคียงกันนะครับชนะ 3 ไม่เสมอใครแพ้ 2 ยิง 6 เสีย 4 นัดล่าสุดเล่นในบ้านเอาชนะมาได้ 2 ประตูต่อ 0 นะครับถือว่าผลงานดีฮะเกมล่าสุดของพวกเขาแต่เกมรุกยิงประตูได้น้อยไปหน่อยนะครับต้องยิงประตูให้ได้เยอะกว่านี้ครับถึงจะน่าพอใจในขณะที่เกมรับทำได้ดีแล้วนะครับเสียไป 4 ประตูจาก 5 นัดอยู่ในแกนที่รับไหวรับได้ชัดเจนนะครับ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยฮะนี่จะเป็นเกมแรกที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันแรงกดดันคิดว่าใกล้เคียงกันรวมไปถึงความยากด้วยนะครับฟอร์มในช่วงนี้ของ2ทีมมันใกล้เคียงกันขนาดนี้นะครับสรุปข้อมูลในส่วนนี้ฮะทั้งแรงกดดันและก็ความยากในเกมด้านนี้ยกให้เจ้ามือกันไปทั้ง2ทีมครับสภาพความพร้อมของ2ทีมนี้อยู่ในแกนดีพอๆกันเลยนะครับนี่ก็ยกให้เจ้ามือกันไปด้วยอีกหนึ่งส่วนครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนฮะสภาพความพร้อมของทีมค่อนข้างดีด้วยกันทั้งคู่ฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้วิตอเรียกิมาไรส์เป็นทีมต่อครับกดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับจบลงด้วยการเสมอกันใครที่ทีมต่อไว้ก็จะเต็มเสียเต็มนะให้มาราคานี้ก็ยังมองว่าวิตอเรียกิมาไรส์น่าสนใจมากกว่าอยู่ดีครับคิดว่าพวกเขาเอาชนะได้ในเกมนัดนี้ฮะเพราะฉะนั้นจัดทีมต่ออย่างกิมาไรส์ไปก็ไม่น่าเกลียดครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งยิงรวมกัน2ลูกเล่นสูงเสียครึ่งนะครับ2ทีมนี้ผลงานเกมรับดีด้วยกันทั้งคู่เลยมองแล้วก็ไม่น่าจะทะลุเกิน2ประตูนะครับให้มาราคานี้ดันไปที่ราคาต่ำดีกว่าครับมองว่าไม่น่าจะยิงรวมกันถึง3ลูกนะฮะจัดราคาต่ำไปครับ แบกบอลเข้าบ้านมองว่า2ทีมนี้ฟอร์มกำลังอยู่ในแกนดีทรงบวกพอๆกันเลยนะครับอันดับในตารางคะแนนรายการนี้ค่อนข้างจะห่างไกลกันชัดเจนนะแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาเจอกันคิดว่าน่าจะสู้กันได้แบบคู่คี่สูสีอยู่นะครับขออนุญาตฟันธงคู่นี้ครับจบลงด้วยการที่วิตอเรียกิมาไรส์บุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็เลยมองว่าทีมต่ออย่างกิมาไรส์น่าสนใจครับคิดว่าในเกมนัดนี้พวกเขาสามารถเอาชนะได้ครับเน้นทีมต่อจัดทีมต่อไปครับ ตัวเด็ดเบอร์ตองของแบกบอลเข้าบ้าน คู่แรกมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คิดว่าชนะขาดได้ในเกมนัดนี้ฮะ เล่นในบ้านของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นจัดทีมต่ออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับ แม้ว่าราคาโหดก็ตามฮะ ส่วนคู่ที่ 2 ก็มองไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นี่ก็ได้การ buff ค่าพลังจากการเป็นเจ้าถิ่นเจ้าที่บวกเข้าไปอีกนะครับ คิดว่าสเปอร์น่าจะเอาชนะได้ในเกมนัดนี้ครับ ไม่ขาดไม่เป็นไรแต่คิดว่าชนะแน่ฮะ เพราะฉะนั้นจัดทีมต่ออย่างสเปอร์ไปครับ ส่วนคู่ที่ 3 มองไปที่ราคาสูงครับระหว่าง FC ไฮเดนไฮม์เจอกับเชลซีคู่นี้ยิงรวมกันไม่น่าจะน้อยกว่า 3 ประตูครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสยิงประตูใส่กันเยอะครับ ก็เน้นไปที่ราคาสูงนี่แหละครับ ถูกต้องที่สุดแล้ว ส่วนคู่ต่อมามองไปที่ทีมรองอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ บุกมาในฐานะทีมเยือนแล้วก็เป็นทีมรองด้วย แต่ว่าผลงานเนี่ยดูดีกว่าเรอัลโซเซียดาดนะครับ เพราะฉะนั้นจัดทีมรองเน้นทีมรองไปครับ ขอแค่เสมอก็ยังได้กรี๊ดได้เฮแล้วเหมือนกัน ปิดท้ายกันด้วยคู่สุดท้ายมองไปที่วิตอเรียกิมาไรส์ครับ คู่นี้เน้นไปที่ทีมต่อนะครับ คิดว่ากลับบ้านไปด้วย 3 คะแนนเต็มแน่นอนนะสำหรับกิมาไรส์เพราะฉะนั้นก็เน้นไปที่ทีมต่อแล้วครับ ดูทรงแล้วน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าบ้านเจ้าที่นะครับ สรุปข้อมูลในคลิปนี้ฮะ มองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อตแนมฮอสเปอร์ราคาสูงระหว่างไฮเดนไฮม์เจอกับเชลซีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและวิตอเรียกิมาไรส์อร่อย รวยแล้วอย่าลืมเรา แล้วเราจะรวยไปด้วยกัน เพราะนี่คือแบกบอลเข้าบ้าน